อะไรวะเนี่ยงานก็เยอะเหนื่อยก็เหนื่อย แล้วเนี่ยอะไรเนี่ย สั่งอะไรกันยังเยอะแยะ รวยกันนักหรือไง เงินใครวะเนี่ย สงสัยรวยจริง เก็บโต๊ะไม่ได้แล้วสิ เดี๋ยวคนอื่นสงสัย ไปเรียกให้ยายนุ้ยมาเก็บให้ดีกว่า
ทำไมเชอรี่เป็นคนแบบนี้เนี่ย ไม่มีความซื่อสัตย์เอาซะเลย ลองอีกคนก็แล้วกัน
นี่นุ้ยมานี่มานี่โอ้ช่วยฉันก่อนนะแกโอ้ฉันไม่ไหวแล้วจริงๆแก
โอ๊ย อะไรของแกเนี่ยเชอรี่
นี่ยายนุ้ยแกช่วยฉันเก็บจานพวกนี้หน่อยสิฉันปวดท้องอ่ะ
ยายเชอรี่ แกจะบ้าเหรอฉันล้างจานอยู่ดูสิจานเต็มโต๊ะเลยเนี่ย
งั้นก็ดีเลยสิ เก็บทีเดียวก็จะได้ล้างทีเดียวเลยไง นะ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 โอ้จะปวดท้องโอ้ไม่ไหวแล้วแกโอ้ไม่ไหวแล้วจริงๆไม่หรอกโอ้
เชอรี่ เชอรี่ ยายเชอรี่ โอ๊ย อะไรวะเนี่ย มันใช่หน้าที่ใช่ไหมเนี่ย จานก็ต้องล้างแถมยังต้องมาช่วย โห เท่าไหร่วะเนี่ย ได้เงินฉีดโบท็อกซ์แล้วกู เดี๋ยวนะ ถ้าฉันเก็บโต๊ะตอนนี้มันจะต้องมีคนสงสัยฉันแน่เลย ถ้าอย่างนั้นรอให้ยายพาเมล่ามาเก็บโต๊ะดีกว่า จะได้ไม่มีคนสงสัยเรา <laughs> ฉันนี่มันฉลาดจริงๆเลยอะ ลาลาไปล้างจานดีกว่า
นุ้ย นี่แกก็เป็นพนักงานที่ไม่ซื่อสัตย์อีกคนเหรอเนี่ย อะไรกัน ที่อบรมมาไม่ได้เข้าหูพวกแกเลยหรือไง ไม่ได้เรื่องเลย คนสุดท้ายละ หวังว่า ฉันจะเชื่อใจแกได้นะพาเมล่า อ้าว เชอรี่กับนุ้ยนี่ไปไหนเนี่ย ทำไมไม่มาเก็บโต๊ะนี้ สงสัยต้องแอบอู้งานแน่ๆเลยอะ เฮ้ย เงินนี่ ลูกค้าทิ้งเงินไว้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ดีกว่า แต่ เงินก็เยอะนะเนี่ย อะไรกัน ร้านฉันไม่มีพนักงานซื่อสัตย์เลยเหรอเนี่ย ต้องเรียกประชุมกันหน่อยละ
ฮัลโหลจ้าที่รัก วันนี้ที่รักจะกินอะไรดีอ่ะ เอามากระเสมะ วันเนี้ยฉันได้ทิปเยอะเลยอ่ะ โอเคจ้าเราเจอกันนะคิดถึงนะจุ๊บจุ๊บ ว้าย ว้ายว้ายตกใจหมดเลยเจมายืนทำอะไรตรงนี้คะเนี่ย
ไปเรียกพนักงานทุกคนมาพบฉันด้วย
ค่ะเจ๊ ตกใจหมดเลยขวัญเอ้ยขวัญมา เจ๊เรียกพวกหนูมา มีอะไรหรือเปล่าคะ
นั่นน่ะสิคะเจ๊ หนูยังล้างจานไม่เสร็จเลยนะคะเนี่ย
ที่ฉันเรียกทุกคนมาเนี่ย เพราะลูกค้าแจ้งมาว่า เขาลืมเงินไว้ที่ร้านของเรา แต่ไม่รู้ว่าลืมไว้ที่ไหน มีใครเห็นเงินลูกค้าบ้างไหม
เงินอะไรคะเจ๊ ฉันทำงานมาทั้งวัน ยังไม่เห็นเงินแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ
ใช่ค่ะเจ๊ หนูก็ล้างจานอยู่หลังครัว หนูยังไม่เห็นอะไรเลยนะคะ แล้วอีกอย่างเนี่ย สมัยนี้ใครเขาพกเงินสดกันคะเจ๊ หนูว่าเจ๊โดนลูกค้าหลอกแล้วค่ะ
จริงค่ะเจ๊ เจ๊โดนลูกค้าหลอกหรือเปล่าคะ
แล้วพาเมล่าล่ะ เห็นเงินลูกค้าหรือเปล่า
คือหนู
ฉันคิดว่าลูกค้าพูดความจริง แต่ถ้าไม่มีใครยอมรับผิด ฉันก็จะไปเปิดกล้องวงจรปิดดู แต่ถ้ารู้ ว่ามีใครไม่ซื่อสัตย์ ฉันก็จะไล่ออกทันที
นี่เจ๊ลืมอะไรไปหรือเปล่าคะ ว่าที่ร้านเราก็วงจรปิดพังนะคะ แล้วก็ พังไปตั้งหลายวันแล้วค่ะแล้วเนี่ยช่างก็ไม่มาซ่อมสักที เอาอย่างนี้ไหมคะเจ๊ ค้นตัวทุกคนเลยค่ะเพื่อความบริสุทธิ์ใจ ของทุกคนนะคะ
ดีเลยค่ะ หนูเห็นด้วยนะคะเจ๊ เพื่อความบริสุทธิ์ใจ เราจะได้รู้ว่าพนักงานคนไหน ที่มันไม่ซื่อสัตย์กับร้านของเรา
หนูคนแรกเลยค่ะเจ๊ คนเลยค่ะ เห็นไหมคะเจ๊ หนูไม่ได้ขโมยไปจริงๆนะคะ
เจ๊คะ ค้นหนูเลยสิคะ เอาเลยค่ะ หนูบอกแล้วไงคะว่าหนูไม่ได้เป็นคนเอาไป
เห็นไหมคะเจ๊ หนูไม่ได้เอาไปจริงๆนะคะ เนี่ย พวกหนูอยู่กับเจ๊มาตั้งแต่ร้านยังไม่มีชื่อเสียง แล้วดูตอนนี้สิ เจ๊ไม่เชื่อใจพวกหนูเลยอะ มันน่าน้อยใจหนู
ฉันขอโทษก็แล้วกัน
งั้น ก็เหลือเยพาเมล่าคนเดียวแล้วสินะ
ฉันขอค้นตัวหน่อยนะพาเมล่า
นั่นไง มีคนไม่ซื่อสัตย์อย่างที่เจ๊บอกจริงๆด้วยค่ะ
พาเมล่า เธอเพิ่งมาทำงานที่นี่นะ แกทำแบบนี้ได้ยังไงอะ แกขโมยเงินลูกค้าเหรอ เฮ้ยทำไมแกทำตัวแบบนี้เนี่ย เจ๊คะ หนูว่านะคะ เรื่องนี้มันปล่อยไปไม่ได้นะคะ แจ้งตำรวจมาจับมันเลยค่ะ
พวกเธอสองคนเลิกใส่ร้ายพาเมล่าได้ละ เรื่องทั้งหมดเป็นการแสดงของฉันกับพาเมล่าเท่านั้น อ้าวเจ๊ เจ๊มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ สักพักหนึ่งแล้วล่ะ อ๋อ ค่ะ เจ๊ คือว่าหนูเห็นเงินปึกนี้วางไว้อยู่ที่โต๊ะอาหาร คิดว่าน่าจะเป็นของลูกค้าที่ลืมเอาไว้ หนูไม่รู้หรอกนะคะว่ามันมีเท่าไหร่หนูไม่ได้นับ เพราะว่าหนูกลัวมันหาย แต่หนูก็รอลูกค้ากลับมาเอาแล้วนะคะ ลูกค้าก็ไม่กลับมาเอาสักที งั้น หนูฝากเงินนี้ไว้ที่เจ๊นะคะเผื่อลูกค้าจะกลับมาตามหา ฉันเชื่อใจคนไม่ผิดจริงๆ เรื่องทั้งหมด มันเป็นการทดสอบพนักงานของฉัน ฉันอยากจะทดสอบว่ามีพนักงานคนไหนที่มีความซื่อสัตย์ แล้วคนที่มีความซื่อสัตย์ต่อร้านของฉัน ก็คือพาเมล่า ที่เป็นพนักงานใหม่เพิ่งทำงานได้ไม่นาน ส่วนคนที่อยู่มานานตั้งแต่ร้านเปิดอย่างพวกแกสองคน กลับกลายเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์ซะงั้นนะ แถมยังไปใส่ร้ายพาเมล่าเขาอีกด้วย นี่พวกเธอสองคนยังมีความเป็นคนอยู่ไหม
เจ๊คะ จริงๆแล้วหนูกำลังจะเอาเงินไปคืนเจ๊นะคะ แต่หนูมัวยุ่งๆอยู่ในครัวก็เลยยังไม่ได้ไปคืนเจ๊สักที แต่หนูไม่ได้ขโมยไปจริงๆนะคะเจ๊
ใช่ค่ะ หนูก็มัวแต่ล้างจานนะคะ ก็เลยไม่มีเวลาว่างเอาเงินมาคืนเจสักทีอะค่ะ พวกเราสองคน ไม่ใช่ขโมยนะคะ
เนี่ย เจ๊ไม่เชื่อใจพวกหนูอีกแล้ว หนูเสียใจ
เลิกตอแหลได้แล้ว กล้องวงจรปิดร้านฉันไม่ได้เสีย ฉันแค่หลอกว่ามันเสียเท่านั้นแหละ เอาล่ะ ในเมื่อทำผิดก็ต้องถูกลงโทษ นุ้ย เมื่อกี้เธอบอกว่าต้องแจ้งตำรวจมาจับใช่ไหม
หนูว่า เราไม่ต้องแจ้งตำรวจหรอกนะคะเจ๊ มันก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรขนาดนั้นนะคะ
ใช่ค่ะเจ๊ หนูว่า อย่าแจ้งตำรวจจับพวกหนูเลยนะคะ หนูขอร้อง
ได้ ฉันไม่แจ้งตำรวจจับก็ได้ แต่ฉันจะไม่ให้โอกาสพวกเธอสองคนทำงานที่นี่ต่อแล้วนะ เชิญถอดผ้ากันเปื้อนออก แล้วใส่หัวออกไปจากร้านของฉันได้ละ
เจ๊คะ หนูขอโทษนะคะเจ๊ หนูไม่ได้ตั้งใจค่ะเจ๊ ถือซะว่าหนูทำงานกับเจ๊ตั้งแต่ร้านนี้ยังไม่มีคนรู้จักเถอะนะคะ เจ๊ให้โอกาสหนูสักครั้งนะคะ
ใช่ค่ะเจ๊ เจ๊ให้โอกาสพวกหนูด้วยนะคะ เนี่ยพวกหนูอุตส่าห์สะสมความดีมาตั้งนาน แต่เจ๊ไม่เคยเห็นเลยอะแล้วนี่อะไรเนี่ย พวกหนูทำผิดแค่ครั้งเดียว เจ๊ถึงขั้นไล่พวกหนูออกเลยเหรอคะ
ทุกอย่างมันอยู่ที่สันดาน นิสัยแย่ๆแบบเนี้ย ยังไงมันก็ต้องกลับมาทำอีก จำไว้นะ การทำความดีไม่จำเป็นต้องทำให้คนอื่นเห็น ตอนนี้พวกเธอสองคนรีบออกไปจากร้านของฉันได้ละ ไม่อย่างนั้นฉันจะแจ้งตำรวจ ส่วนเธอพาเมล่า รักษาความซื่อสัตย์แบบนี้ไปตลอดนะ ค่ะเจ๊ ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ชุดนี้ด้วยค่ะ คิดรวมกันเลยนะคะ
ได้ค่ะ คิดราคาตามป้ายเลยนะคะ <laughs> ชุดละ950 บาทค่ะ3 ชุดก็ 2,850 บาทนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวใส่ถุงให้นะคะ
โอนเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไป เราไปกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนแก คุณคะ ไม่มีใบเสร็จเหรอคะ
อ๋อ ใบเสร็จเหรอคะ
นุ้ย แกจะเอาใบเสร็จไปทำอะไรอ่ะ
แก เราต้องขอใบเสร็จไว้นะ ถ้าเรามีใบเสร็จนะ เวลาเสื้อผ้ามีปัญหา เราจะได้มาเปลี่ยนคืนได้ คุณคะ ขอใบเสร็จด้วยค่ะ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ นี่ค่ะ ใบเสร็จ
ขอบคุณค่ะ
ไว้โอกาสหน้ามาอุดหนุนใหม่นะคะ
ค่ะ
เอ้า คุณ อุ๊ย ลูกค้าลืมกุญแจรถเหรอ
ของคนนั้นหรือของคนนั้น โอ๊ยเดี๋ยวคงมาเอาละมั้ง
โอ๊ย เจ็บท้อง โอ๊ย เจ็บท้องอ่ะ
อุ๊ย แก เป็นอะไรมากหรือเปล่าเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้ว่าแก อยู่ดีๆ ฉันก็เจ็บท้องขึ้นมาเลยอ่ะ โอ๊ย แกรีบกลับก่อนก็ได้นะ
ไม่เป็นไรแก ฉันรอได้
แก ฉันว่าแกกลับก่อนเถอะนะ ฉันไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันหาห้องน้ำแถวนี้เข้า ฉันก็โอเคแล้ว แกรีบกลับก่อนก็ได้นะ
แต่ แป๊บหนึ่งนะแก
โอ๊ยเจ็บท้องอ่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ เออค่ะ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 เดี๋ยวฉันจะรีบกลับไปตอนนี้เลยค่ะ อ่ะได้ค่ะ
โอ๊ย โอ๊ย
เออ
เจ็บท้อง
แก ฉันมีธุระด่วนอ่ะ แกแน่ใจนะว่าแกไหวอ่ะ
ฉันโอเคแกฉันไหว ฉันว่าแกรีบกลับไปทำธุระแกเถอะนะ
โอเคโอเคงั้นแกดูแลตัวเองดีๆนะ
โอเคแก โอ๊ยเจ็บท้องอ่ะโอ๊ย โอ๊ย
อุ้ย อุ้ยกุญแจรถฉันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยฉันจำได้ว่าฉันวางไว้ตรงนี้นี่ อ๋อลืมไปที่ร้านแน่เลย
คุณคะ
อ๋อ ลืมกุญแจรถใช่ไหมคะ
นี่ค่ะ พอดีฉันไม่อยากได้ชุดนี้แล้วฉันก็เลยเอามาคืน ขอเงินคืนด้วยนะคะ
อ๋อ ชุดนี้มันเป็นชุดที่เพื่อนคุณซื้อให้นี่คะทำไมคุณถึงอยากคืนสินค้าล่ะคะ
ใช่เพื่อนจะซื้อให้ แต่ว่าตอนนี้ฉันไม่อยากได้แล้วไงฉันก็เลยเอามาคืน
อ๋อ มันจะดีเหรอคะ เพื่อนคุณอุตส่าห์ตั้งใจซื้อชุดนี้ให้คุณนะคะ ถ้าเพื่อนคุณรู้ว่า คุณเอาชุดมาคืนเพื่อนคุณจะเสียความรู้สึกนะคะ
นี่ แกฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือไง ฉันบอกว่าฉันไม่อยากได้แล้วฉันก็เลยเอามาคืนฉันแน่ใจแล้วถึงได้เอามาคืนแกนี่ไงล่ะ ใบเสร็จก็อยู่ในนี้ คืนเงินฉันมาเร็วๆ
ก็ได้ค่ะ ชุดนี้ราคา950 บาท นี่ค่ะเงิน 1,000 บาทไม่ต้องทอนนะคะ
นุ้ย แกมายืนทำอะไรตรงนี้อ่ะ พี่คะ เห็นกุญแจรถที่ตกหล่นอยู่แถวนี้ไหมคะ
ดอกนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะ นุ้ย แกเอาเสื้อมาคืนเหรอ นี่ชุดตัวนี้แกชอบมากไม่ใช่เหรอ หรือว่าแกเดือดร้อนเรื่องเงิน ถ้าแกเดือดร้อนเรื่องเงินเนี่ยแกบอกฉันก็ได้นะ
บอกแกงั้นเหรอ ใช่สิ ฉันมันคนจน ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยเหมือนกับแก ถ้าอย่างนั้น ถ้าฉันจะขอเงิน1,000นี่ แกคงไม่ว่าอะไรใช่ไหม
นุ้ย ทำไมแกพูดกับฉันแบบนี้อะ ฉันเป็นเพื่อนแกนะ เวลาที่ฉันจะซื้ออะไรฉันก็นึกถึงแกตลอด แต่แกพูดกับฉันแบบนี้ ฉันเสียความรู้สึกรู้ไหม พี่คะ นี่คือเงินที่เพื่อนหนูเอาเสื้อผ้ามาคืนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ โอ๊ย ไม่ นี่แกทำอะไรเนี่ย นั่นเหมือนเงินฉันนะ
นุ้ย เงินแกงั้นเหรอ นี่เป็นเงินที่ฉันซื้อเสื้อผ้าให้แก ฉันจะบอกแกไว้อย่างนะ แกอย่าไปทำนิสัยแบบนี้กับใครอีก เพราะถ้าแกยังทำตัวแบบนี้ แกจะไม่มีเพื่อนให้คบอีกรู้ตัวไหม และฉันขอบอกแกตรงนี้เลยนะ ว่าแกกับฉันไม่ต้องเป็นเพื่อนกันอีก ขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ บราโว